สวัสดีครับ ล้อ Forza นะครับ ส่งมาจากกาฬสินธุ์ น้องเขาอยากได้เป็นม่วงอมน้ำเงินแคนดี้นะครับ เป็นล้อเดิมมาไม่ได้ผ่านการทำสี ลอกสีเสร็จยิงทรายเปิดผิวนะครับ ไปแช่น้ำยาเคลือบอลู มาอบไล่ชื้นก็มาลง layer แรกนะครับ ก็ตามคลิปเลย ล้อ Forza วัสดุค่อนข้างดีครับ ดีเลยแหละ ต่างจากล้อ X-Max อยู่พอสมควรครับ หลังจากพ่น layer แรกเสร็จผมจะอบที่สององศาสิบนาทีนะครับ เป็นจะเป็นสีโครมแบบนี้ แล้วก็มาลง clear เป็นตัว clear candy นะครับ เพื่อให้สีจริงมันออกเนาะ วิธีการพ่นเพื่อนๆก็น่าจะรู้อยู่แหละ ถ้าใครดูคลิปผมบ่อยๆก็คือผมจะเน้นที่แกนกลางก่อนนะครับ ถ้าปืนเพื่อนๆไม่ดีก็ให้เพื่อนๆยิงเช็คอุณหภูมิที่แกนกลางก่อน ถ้าแกนกลางอยู่สักประมาณ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า องศาถึงเจ็ดสิบ องศา อันนั้นก็คือเราก็ลง clear ได้ตามปกติครับ ถ้าเราไปยิงเช็คอุณหภูมิตรงขอบมันจะพ่นไม่ค่อยติดนะครับ เพราะขอบมันจะเย็นมากกว่าแกนกลางครับ เฉดนี้ผมจะอบที่สองร้อยองศาสิบนาทีนะครับ หรือว่าสิบห้านาทีก็ได้ แต่ส่วนตัวผมผมอบที่สิบนาทีนะครับ หน้าตาก็ประมาณนี้ ไม่มีแดด มันก็จะเป็นม่วงครับ อมน้ำเงินหน่อยนึง ถ้ามีปัญหาตรงไหนก็สอบถามเข้ามาได้ครับที่เพจ เก้าสิบสอง Powdercoat ผมไม่มีหน้าร้านนะครับ ผมอยู่แค่เป็นห้องทำงานเล็กๆอยู่สารคามครับ มีอะไรก็ถามมาได้